รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระจซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ครับผมมาติดตามผลการทำงานอยู่ที่หมู่หกครับบ้านปากลงตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าสวนของเขานั้นปลูกทุเรียนนะครับหนึ่งร้อยห้าต้นอายุ ยี่สิบ ปีกว่าๆแล้วก็ปลูกด้วยมือตัวเองมาตลอดเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประมาณปลายปลายปีประมาณเดือนตุลาคม เขาเริ่มใช้สามเกลอเวอร์เพนก่อนหน้านั้นครับปรากฏว่าเกิด ต้นเขาเนี่ยนะครับให้ผลผลิตมาประมาณสักเรียกว่า สี่ถึงห้า ตันแต่ว่าลูกแต่ละลูกน้ำหนักแต่ละลูกเนี่ยครับมันไม่คงที่หนักไปทางลูกใหญ่ หกเจ็ด กิโลและทำให้เจ้าของรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลผลิตตามที่ใจปรารถนาที่สำคัญครับโรคแมลงอะไรต่างๆทำให้ใบต่างๆเกิดการไหม้นะครับที่สำคัญใบไม่สวยไม่งามนะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกครับไม่น่าเชื่อว่าแต่ละต้นเมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้ครับ สามสิบถึงสี่สิบ ลูกต่อต้นปัจจุบันนี้ครับหลังจากใช้มาหนึ่งปีเต็มๆเข้าไปที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ ลูกต่อต้นท่านลองคิดดูสิครับว่าหัวใจของนักการเกษตรจะตื่นเต้นขนาดไหนและที่สำคัญกว่านั้นอีกครับต้นทุนจากแสนห้าที่ใช้ด้านเคมีใช้อะไรต่างๆ ในปีที่ผ่านมาปีนี้ลดลงมาเหลือ เจ็ดแปดหมื่นโอ้โหเป็นอย่างไรมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนมีนามว่าอะไรครับ
สุชาติครับทิพย์เสภา
ชื่อเล่นมีไหมครับ
เล่นชาติครับ
พี่ชาตินะครับผมขออนุญาตเรียกพี่ชาตินะครับ แล้วที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อเสียงเรียงนามว่าใดครับ
ชื่อธนาวดีเกตสมบัติค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้าแดงนะคะ
โอ้ป้าแดงครับป้าแดงครับเหตุผลอะไรป้าแดงถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ <coughs> แล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้กับพี่น้องได้รับทราบถึงผลการทำงานของสามเกลอครับ
เพราะว่าสวนนี้แต่ก่อนพี่ผ่านไปสวนเป็นประจำ ป้าเดินผ่านสวนเป็นประจำ ไม่รู้จักกับเจ้าของนะคะ
ครับ
เออทำไมสวนนี้ทุเรียนมันถึงจะเป็นอย่างนี้นะ ทำไมมันจะตายแล้วเนี่ย ทำไมมันเป็นยังไงเนี่ย เป็นเขาบอกว่าเป็นโรค ก็เลยว่าผ่านไปก็บอกว่าพอดีอันนี้เข้าลุงไก่มาเสนอ
อ๋อ
อ่าลุงไก่มาเสนอให้ใช้ ก็เห็นของตัวเองอ่ะใช้ดี ก็เลยบอกว่าน้องชาติลองใช้อันนี้ดูนะ เขาบอกว่าเขาใช้อยู่ แต่เขา ยังไม่ทราบว่าจะเอาที่ไหนแบบนั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าไปเอาที่พี่นะ ไปเอาที่พี่แล้วมาใช้ลองใช้ดูพอเขาใช้มาก็เห็นของเขาดีขึ้นผ่านมาวันนั้นเห็นโอ้ยทุเรียนนี้รอดตายแล้ว มันสวยด้วย
ส่วนที่ ป้าแดงได้มาบอกนะครับ แล้วก็ได้มาให้ใช้นะครับ
ค่ะ
โดยผ่านมาทาง ลุงไก่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ พี่ชาติครับตอนนี้เราปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
ใช่มันหมอนทอง
หมอนทองนะครับ
หมอนทอง
จำนวนกี่ต้นครับ
ร้อยห้าต้น
อายุทุเรียนกี่ปีครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีนะครับ
ครับครับ
นี่ลงมือปลูกด้วยตัวเองเลย
ใช่
โอ้นี่ก็ปลูกมานานเป็นรุ่นแรกๆของในท้องถิ่นนี้ป่ะ
นาน ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ทำก่อนเพื่อนก็ว่าได้
ก่อนเพื่อน
อ่า
ตอนนั้นเราคิดยังไงถึงมาปลูกทุเรียนก่อนเพื่อนครับ
ผมไม่ย่างราคาถูกเลย
อ๋อตอนนั้นยางราคาถูก
ใช่
พอปลูกทุเรียนปุ๊บตอนนั้นนะครับตอนระหว่างที่เรายังไม่เจอเนี่ยสามเกลอเนี่ยนะครับ ตอนนั้นน่ะเราดูแลวิธีการดูแลของเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างไรหรือว่าใช้การดูแลรักษาอย่างไรครับ
ใจใจปุ๋ยเคมีมากไอ้เล็กนวลนะมันมันปลำก็ วันนี้พี่เร่งว่าท่านเอาอันนี้ไปใจลงเลยเออ โอเคผมว่าใจได้แล้ว
อืมตอนนั้นนะครับปัญหาของเราอะก่อนหน้านั้นเอาแค่ปีเดียวเองในปีหกหกตอนที่เก็บผลผลิตแต่ละปีละปีที่เราเก็บผลผลิตมันนะเรามีความภูมิใจไหมครับว่ามันดีไม่ดียังไงก่อนที่จะมาเจอสามเกลอเนี่ย
งานตอนนี้ มันก็ ปัญหาได้ได้เมื่อก่อนราคามันไม่ค่อยดีนะแต่ว่านะมัน
ก็เลยไม่บำรุงเท่าไหร่
ใช่ใช่
พอราคาไม่ดีก็ไม่ได้บำรุงพอวันหนึ่งมาบำรุงก็ใช้เคมีบำรุงเพราะเห็นเขาได้ราคา
ใช่
บำรุงแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยด้วยตอนที่ใช้เคมีต่างๆเนี่ยเราบำรุงไปเนี่ยเราได้รับผลผลิตมาเท่าไหร่ครับ
ได้ไม่ต่อได้ ปีที่ตันหน้าตัน
สี่ตันห้าตัน
ใช่ปีแล้ว
ปีที่หกปีหกหกนะ ได้สี่ตันห้าตันสี่ตันห้าตันนั้นลักษณะของ ผลผลิตน้ำหนักมันเป็นยังไงครับ
น้ำหนักมันจะตื้นเนาะเป็นเป็นลูกย่อยมาก
ลูกโบกที่เขาเรียกกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้เคไอ้โบอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
ลูกใหญ่ก็หมายว่า หกเจ็ด กิโลขึ้น
ใช่ไปนู้น
ลูกใหญ่
ลูกย่อย
แล้วก็เนื้อข้างในมันเป็นยังไงครับสมัยนั้น ตอนนั้น
เนื้อมันเนื้อมันก็เรียมันเลยแต่มันย่อยเนาะ
มันใหญ่อย่างเดียวเลย
ใช่
โอ้มันน้ำหนักมันไม่ลงกล่องมันไม่มาตรฐานเขา
มันเออใช่ใช่
แล้วลักษณะต้นล่ะครับ ต้นมันมีแผลมีรอย
มีเบล่มากไอ้เล็กนู้น
ตอนนั้นนะ
ใช่
โรคที่เข้าคือโรค ไฟท็อป
ก๋วยต๊อบ
อืมแล้วใบล่ะครับใบมีปัญหาไหม
มีปัญหานั้นใบแห้งใบเรื่อยแบบนั้นมัน
ใบแห้ง
ไม่แห้งใบไม้อะ
ใบไหม้นะ
ใช่ใช่
ใบไหม้ใบแห้งเอาละครับนั่นคือปัญหาในอดีตที่ผ่านมาคือใบนะครับต้นผลผลิตดูแล้วน่าจะมีปัญหา เอาละครับมาถามตอนใช้เลยกันแล้วกัน พอเขามาแนะนำเราไปใช้เริ่มต้นใช้เนี่ยนะครับ หลังจากตอนที่เราเอาผลผลิตออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ประมาณเดือนไหนครับ
ประมาณเดือน ตุลาตามนั้น
เดือนตุลาปีหกหก
ใช่
เริ่มใช้เพื่อที่จะบำรุงต้นบำรุงใบ ทำใบด้วยถูกไหมครับสะสมอาหารด้วย ตอนนั้นเอาเข้ามาใช้นะเราคิดยังไงถึงได้ตัดสินใจใช้ครับ
ผมก็ว่า มันนี้ไปแดงไงแกว่าลองยัดลองใจนี่แต่มันราคาไรกันนะมันไม่แพงเลย
ครับ
เธอไปเลยของแกก็
อ๋อ
บ้านว่าของแกลูกเต็มเม็ดกันในปีที่บ้านมานะ
อ๋อหมายความว่าของพี่แดงเองนั่นนะครับก็หมายความป้าแดงเองก็ใช้มาแล้วบอกดี
แต่ว่าปีนี้ ใช่ใช่
แล้วก็มาบอกพี่ชาติใช้เถอะพี่ชาติก็บอกว่าที่ใช้เพราะว่าหนึ่งราคามันไม่สูงถูกไหมครับเพราะเราคิดถึงต้นทุนไปก่อนถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ มันมันมันใช่
และหลังจากใช้ไปแล้ว อะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
มันก็ไล่ไล่ติ้งไล่ย่างกันเลยเลยมันต้นเลยเลย ใบลูกเลยนะ การออกดอกก็ละดอกเลยถึงคูณไม่ได้ดอกนะ
ดอกดีไหม ใบ
ใช่
ต้น
ใช่
ดีไหม ต้น
ครับ
แผลเผลอหายไหม
ใช่ใช่ใช่
หายนะ
ครับ
แล้วมันอวบขึ้นไหมใบต้น
บ้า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 
แผลเป็นก็เริ่มลดลงไป
ตอน ใช่
โอ้นี่ใช้ไปกี่เดือนเราเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ
ใช่ไม่กี่เดือนสามสี่เดือนก็รู้
ละ
ใช่
ต้นเปลี่ยนแปลงใบเปลี่ยนแปลงกิ่งก้านเปลี่ยนแปลง
ครับ ใบกะเวลนะ
ใบใบแววขึ้นนะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญผมอยากรู้อีกอันนึงคือดอกมันเป็นยังไงพอถึงตอนดอกอะ
ครับครับ ดอกอะ
ครับ
ดอกมันก็มันไม่กระร่วงเลยดอก
ดอกไม่ร่วง
เราใจนะครับ
อ๋อดอกไม่ร่วงก็ติดผลดี
ใช่
ติดผลแล้วมันพอตอนติดผลเนี่ยมันติดผล เป็นจำนวนมากไหมครับ
มากนี่ออกวออกกันนั่นเนี่ยนะ
มากนะ เหรอ
ครับไม่รู้กี่
นี่ต้นหนึ่งเนี่ยเราไว้กี่ลูกเนี่ยครับ
หกเจ็ดสิบได้ไหม
หกเจ็ดสิบนะ
ครับ
ก็หมายความว่ามันมีตั้งแต่ หกสิบเจ็ดสิบไปถึง
ใช่ แปดสิบ
แปดสิบลูกเลย โอ้นี่ติดลูกขนาดนี้เลยนะครับ แล้วน้ำหนักลูกเป็นไงบ้าง
ใส่กับบ้านนี่สี่โลสามโลสี่โลอันอยู่ประมาณนั้นนะ
สาม สามโลสี่โล
ครับ
สม่ำเสมอเลยนะครับ
สม่ำเสมอ
โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วใช้หญิงเกษตรด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช้ตอนไหนครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ผมมาใจเริ่มเมื่อรู้กี่
อ๋อตอนลูกเพิ่งมาใช้หญิงเกษตร
ครับ
ตอนเมื่อเดือนไหนครับที่มาใช้หญิงเกษตรเนี่ย
เดือนนั้นยังจงลูกวันนั้นจำไม่ได้กันผม
ประมาณเดือน อ่านู่นมา
สี่สามสี่เดือนมา
ก็ประมาณเมษาเมษาพฤษภา
มิถุนา
มิถุนาเนาะ
อ่าใช่ใช่มิถุนาอืม
มิถุนา พฤษภามิถุนา เออมิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอ่ามิถุนา เริ่มมาบำรุงผลตอนนั้นผลมาขนาดไหนครับ
ใช่ ปนมันก็หลายๆเคยเห็นนะ
ขนาดไข่ไก่นี่นะไข่ไก่ไข่เป็ดนี่นะฮะ
อ่าใช่ นั่นแหละ
เอามาบำรุง แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมว่า เราเอาหญิงเกษตรมาช่วงที่เรียกว่าต้องการลูกให้มันขยายถูกไหมครับ
ใช่
ให้มันเกิดมีน้ำหนัก
อ่า
แล้วรู้สึกว่าจริงไหม
จริงจริงจริงขึ้นจริงอะไรนะ
เยอะ เหรอ
อ่า
เฮ้ยหญิงเกษตรนี่เขามาช่วยด้านทำน้ำหนักลูกเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอ้ในในในฐานะที่ปรึกษานั้นเป็นเรื่องจริงไหมครับที่ว่าหญิงเกษตรมาช่วยในการ
จริงค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าของป้าน่ะ เคยเจอมาแล้ว เรียนทุเรียนสาว แต่น้ำหนักดี น้ำหนักไม่มีโบ้
อืม
ไม่มีโต ไม่มีเข้
อ๋อ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเราเอามาเพื่อที่จะบอกต่อกันเถอะว่างั้นใช้หญิงเกษตรเพื่อทำให้มีน้ำหนักของลูกถูกไหมครับและสีสันของของผิวล่ะครับทุเรียนของเราเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ผิวของป้าตอนนั้นนะคะ พวกแม่ค้าขึ้นไปดูก็จะชมว่าผิวสวยหนามสะอาด
อ๋อนั่นของป้าแล้วของพี่ชาตินะครับ
ผมก็ผมปีนี้อากาศมันไม่ค่อยดีแต่ด้วยนะแต่ว่านะ
อ๋อ
ไอ้มันมันเกี่ยวกับอากาศกันไอ้ลูก
ลูกมันเกี่ยวกับอากาศมันเพราะเกี่ยวกับอากาศแล้วลูกมันเป็นยังไงครับ
แต่ว่า ลูกมันจะบิดเบี้ยวได้ไปมากนะอากาศอากาศไม่ดีปีนี้แต่ว่าของเพื่อนไม่ก็ออกก็ผมออกแต่ว่า
อ๋อ อ๋อของเพื่อนไม่ออก
ใช่
ของเราออก
ออก
ถึงมันจะบิดเบี้ยวแต่ของเราออก
ออก
เพราะเนื่องจากอากาศไม่ใช่ปัญหาแต่น้ำหนักดีอยู่ถูกไหมครับ
แต่ว่าก็ใจได้อะไรเนอะ
ใช้ได้นะชื่นใจ
ใช่
ชื่นใจเพราะปีนี้ดูแล้วแต่ละต้นออกตั้งแต่หกสิบถึงแปดสิบลูกนะครับหนึ่งร้อยห้าต้นลองดูแต่ละต้นละต้นก็น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของพี่ชาตินะครับพี่ชาติครับผมขอกลับไปถามที่เรื่องของต้นทุน เพราะพี่ชาติบอกว่าที่นำมาใช้เนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องต้นทุนเป็นหลักถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนหน้านั้นครับที่พี่ชาติสนใจเรื่องเกี่ยวกับ การทำทุเรียนเนี่ย เพราะว่าพี่ชาติดูจากว่าจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ก็ต่อเมื่อดูที่ต้นทุนด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นต้นทุนของสามเกลอที่มาใช้กับสวนแห่งนี้นะครับกับเมื่อก่อนที่เราใช้ทั้งเคมีใช้อะไรต่างๆถูกไหมครับ ตอนใช้เคมีนั้นเราใช้ต้นทุนด้านผลิตภัณฑ์ด้านการทำให้ ทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งอะไรเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะฮะ
ใช่ไป จานลงทุนมากมันมันก็เมื่อก่อนนั้นนะ
ครับ
เป็นไอ้ เทรนมาดีๆไปรู้
แสนกว่าเท่าไหร่ครับ
เทรนเจ็ดเทรนแปดไปนู้น
โอ้โห
เทรน
แสนเจ็ดแสนแปดเลยเหรอ
เทรนขึ้นเลย ครับ
ไอ้ร้อยห้าต้นนี่นะครับ และปัจจุบันผมถามแบบรวบรัดเลยครับสามเกลอทั้งหมดที่ใช้พร้อมทั้ง เคมีต่างๆในการกำจัดแมลงที่ร่วมใช้ไปด้วยเนี่ยนะครับจะทั้งศัตรูพืชอะไรต่างๆเนี่ย เราใช้ไปเท่าไหร่ครับจากแสนเจ็ดแสนแปด ปีนี้
ปีนี้มันก็อยู่เราเราเจ็ดหมื่นกับไอ้ แปดหมื่นตามตามนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่านี่มันยังไม่จบดีนะ
ยังไม่จบนะครับแต่เห็นผลผลิตแล้ว
ใช่
จากแสนเจ็ดแสนแปดลงมาเหลือเจ็ดแปดหมื่นถูกไหมครับพี่ชาติ
อ่าใช่ใช่
เจ็ดแปดหมื่นและอาจจะมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็ไม่มากไปกว่านี้เท่าไหร่ถูกไหมครับ ไม่ไม่ไม่เกินแสนแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่เกินได้ในนี้
ไม่ไม่เกินแสน
เดือนตุลาครับผมตัดอะไรนี่
ครับเดือนตุลาที่จะถึงนี้ก็จะตัดแล้ว
วันที่หนึ่ง
นะครับ ก็จะได้เวลาที่จะเตรียมบำรุงใหม่อีกเหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นก็หมายความว่าพี่ชาติเนื่องจากเป็นนักการเกษตร ที่จะทำนะครับมากกว่าจะอธิบายแต่ที่สำคัญการอธิบายทุกคำพูดนั้นเป็นการอธิบายที่มาจากความรู้สึกภายใน ว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับมันลดต้นทุนแล้วที่สำคัญครับมันเพิ่มผลผลิต จากนะครับ สามสิบสี่สิบ ลูกต่อต้น ปัจจุบันมาถึง หกสิบถึงแปดสิบ ลูกต่อต้น ที่สำคัญกว่านั้นครับมันดูแลรักษาต้นนะครับรักษาทรงของต้นใบของต้นให้ต้นพืชของต้นทุเรียนนั้นมีความสำคัญนะครับที่จะนำมาพาอาหารไปยังผลผลิตได้นี่ก็ถือว่าพี่ชาติ อยากจะบอกอะไรพี่น้องนักการเกษตรที่มีทุเรียนนะครับแล้วก็ในภาวะวิกฤตต่างๆแต่คนอื่นเขาไม่ออกพี่ชาติออก
ออก
ไอ้ความภูมิใจตรงนี้อยากจะบอกเพื่อนพ้องยังไงครับ
ออกว่าเรือ ว่าลงเล่ใจลงเล่ ว่าดีไม่ดีนะ แต่ผมว่าดีแล้วจะได้ เอาละใจ
ก็ลองแลนะครับ
อ่า
ดีไม่ดีก็ลองแลกันดูแต่ผมว่าใช้ได้
ใจได้
แล้วใช้ได้แบบ
แบบ
ใช้ใช้แล้วดีไหม
ดีดี
<laughs> ใช้แล้วดีซะด้วยนะครับนั่นคือคำสั้นๆครับของเกษตรกรผู้มีความรู้สึกต่อผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเข้ามามากมายนะครับและก็การลดต้นทุนถือเป็นปัจจัยหัวใจสำคัญของการเกษตรซึ่งพี่ชาติบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับป้าแดงครับมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ที่ลังเลนะครับยังไม่รู้ว่าจะหาผลิตภัณฑ์อะไรมาเกื้อหนุนให้กับผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นครับเชิญครับ
อยากบอกพี่น้องชาวสวนว่าถ้าอยากให้ต้นทุเรียนสวย ดอกดกผลดีให้หันมาใช้ของ สามเกลอเวอร์แพลนอันนี้นะคะแล้วจะรู้ว่าต้นทุนก็ต่ำแต่ว่าผลผลิตสูงได้กำไรเยอะ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องต้นทุนอีกต่อไปค่ะลองหันมาใช้อันนี้ดูนะคะ
โอ้โหครับแปลว่าการอาการปวดหัวนั้นของเกษตรกรครับไม่ได้เกิดจากการที่ว่าไปอยู่ในสังคมหรือว่ามีอะไรแล้วมันทำให้ ติดอกติดใจ แต่การปวดหัวคือเรื่องต้นทุนทั้งสิ้นนะครับก็หมายความว่าท่านจะลดอาการทั้งหลายที่ทำให้เกษตรกรนั้นไม่สบายใจ และเกิดอาการที่เรียกกันว่านะครับเกิดการที่ทำให้เดือดร้อนเรื่องภาวะการเงิน แต่สามเกลอเวิลด์แพลนท์ครับจะมาอุ้มชูเกษตรกร เพื่อให้ผ่านพ้นทุกวิกฤต และได้ผลผลิตที่เรียกกันว่ามั่นคงนะครับแล้วก็ยั่งยืนต่อไป วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขออนุญาตสร้างความภาคภูมิใจในอีกต้นแบบหนึ่งครับของการเกษตร เราทั้งสามนั้นจะติดตามผลการทำงานของการเกษตรทั่วประเทศ เพื่อจะบอกว่าความยั่งยืนนั้นอยู่ปลายแค่ท่านเอื้อมไปถึง แล้วก็สามารถคว้ามาใช้ได้ โอกาสนี้เราทั้งสามลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพลนหญิงเกษตร ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้ เย้